รวยเต็มที่ครับมาพร้อมเลี่ยมกรอบทองคำนะครับ เอ้ยกรอบทอคอไม่ใช่กรอบทองคำกรอบทอคอ นะครับโอ้โห อันนี้กรอบสั่งทำนะครับนะต่อโค้ดคมๆลึกๆยาวๆนะเต่าหล่อนะ นี่ครับคมๆครับรตทไล่แตงทองรวยเต็มที่พิธีเสาห้ามหาเศรษฐีปี37นะปี37ของหลวงปู่หลิวครับนี่ดูโด่งๆครับ สวยมากองค์นี้ต้องบอกเลยว่าสวยสมบูรณ์มากๆมาพร้อมดูครับ นี่กรอบทอคอนะสั่งทำฝังเพชรนะครับ นะ โอ้โหพี่จ๋า แบบนี้พี่ทำใหม่ตอนนี้นะครับใบนี้ต้องมีนะครับต้องมี 25,000 นะพี่ ใบนี้ต้องมี 25,000 นะเฉพาะกรอบนะครับนะเฉพาะกรอบนะครับแต่พอเอิญนะครับทั้งพระทั้งกรอบเนี่ยนะแกะไม่ได้พี่องค์นี้แกะไม่ได้ครับนะถ้างั้นเสียราคาพระเลยเสียราคาพระเลยนะครับนี่